คนไทยหายจน
เพราะเขากำลังแค้นกำลังเกลียดอยู่
คือหลวงพ่อก็ฟังอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วหลวงพ่อทำไมหลวงพ่อคิดตอนแรกว่าอยากจะเข้าไปอะครับ
ก็แม่เราไม่ได้ถือกฎเคืองอะไรกัน เพราะว่าคนในเสื้อเหลืองเนี่ย เป็น สหธรรมิกเป็นสหายธรรมกันมาเก่าๆเยอะเลย สนิทกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นพวกในแกนนำหลายคน
ครับ
ขนาดคุณสนธิลิ้มทองกุลเขาก็เคยนิมนต์มาไปออกASTV
ครับ
เคยชมอาตมาด้วยซ้ำไป
ครับ
ว่าเป็นพระในดวงใจ แต่ตอนหลังนี่ก็เอาไว้นอกดวงใจนะ <laughs> ก็มีการซัดกันแรง
ครับตอนเห็นบอกว่าตอนแรกกะว่าพอจะชวนมาที่วัดปั๊บหลวงพ่อก็มองว่าเอ๊ะถ้ามาสีเดียวไม่พอต้องมาสองสี
ใช่ บางทีก็ยังวานคุณนะคุณจำไม่ได้
หลวงพ่อโยนแล้ว
บอกให้ช่วยไปติดต่ออีกสี
<laughs> ครับคือจริงต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะพอดีตอนนั้นก็ได้คุ้นเคยกับพระคุณเจ้านะฮะพระคุณเจ้าก็บอกว่า
ใช่ ยังจำได้ว่าวานคุณให้ช่วยไปติดต่ออีกสีหนึ่งมา
เพื่อให้เรียกว่า balance
ใช่จะได้ balance กัน
ผมเองก็รับอาสานะฮะเข้าไปคุยกับทางกลุ่มอีกสีหนึ่งปรากฏว่าหลวงพ่อทราบไหมฮะอันนี้ผมก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเหมือนกัน
ใช่ ได้
คือพอไปคุยปั๊บ ปกติเนี่ยต้องใช้เวลาคุยติดต่อแล้วก็ตอบโต้จดหมายใช้เวลา3-5 วัน7 วันแล้วตอบว่าจะเอายังไงผมใช้เวลาคุยเนี่ยไม่ถึง10 วินาทีเขาตอบว่ามาเลยฮะ เดือดร้อนมากครับพอบอกว่ามาเลยปั๊บถามว่ามาเมื่อไหร่บอกมาทันทีที่จะมาได้ ผมยังพอมาเรียนให้หลวงพ่อทราบหลวงพ่อก็บอกว่า ครั้งนี้เป็นของสีนี้อีกครั้งหนึ่งก็ให้เป็น ของอีกสีหนึ่ง
ใช่ใช่
นะฮะผมยังเห็นเวทีที่หลวงพ่อจัดนี่
ก็เตรียมไว้เลยไงทำมั่นคงเลย ครับวันนี้ถ้ามีอีก3 สี4 สีก็จะเชิญมา
คือปกติถ้ากะว่าครั้งเดียวเลิกก็ตรงไหนก็ได้แล้วก็เลิกไป
ก็ตรงไหนก็ได้โอ้โหทำลงทุนหมดไปตั้งเยอะ ไม้เมยโอ้โหเสาเสาปักหลักยังมาตรฐานเลยเพราะว่าถ้ามีกี่สีกี่กลุ่มอยากจะเชิญไปหมดเลย
ครับ ผมเรียนท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับเรื่องนี้ต้องย้ำนะครับว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้จัด งานแบบนี้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะครับแต่ครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะต้องเรียนก่อนแต่ที่ผ่านมานะฮะมีการจัดหลายครั้งมาโดยตลอด
จะทุกครั้งขาขึ้นหมด
ครับครั้งนี้เป็นการจัด ทุกครั้งก็ขาขึ้นหมดครั้งนี้ก็ขาขึ้นเหมือนกันฮะ
ใช่ แต่ขาเกือบถึงหน้าผากอะไรทั้งนั้น
เอาขาขึ้นอีกคนละแบบนะฮะ
ใช่
ครับแล้วพอมีการจัดจริงๆเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อฮะหลวงพ่อเวลาปั๊บสัปดาห์นี้จัดตุ้มเป็นข่าว
ก็โดนเลยโดนอัดเละเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอาตมาก็ถูกสั่งปิดทุกสถานี
เพราะมัน
ไม่ได้ออกรายการเลย อยากจะโต้ตอบก็เขาก็เตือนมาอย่าตอบอย่าโต้ ถ้าเป็นพระดีต้องนิ่งต้องเงียบ โดยยกอุปมาพระรูปนั้นรูปนี้เป็นตัวอย่าง เราก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
แต่ว่าโดนอัดทุกวัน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 จนกระทั่ง อาตมาไปอยู่บุรีรัมย์นะ
ครับ
เขาก็หาว่าเนี่ยหนีไปกกแม่ไม้อยู่ที่นู่น
โอ้
หาว่าพระพยอมไปกกแม่ไม้นู่นพอไปอยู่ สโอพบพระจังหวัดตาก
ครับ
เขาบอกเนี่ยทิ้งวัดแล้ว
ครับ
อะไรต่ออะไร
แต่ที่ผมได้ยินมามีเรื่องอื่นด้วยบอกว่าหลวงพ่อได้เงินมาจากดูไบเยอะเลย
โอ้นี่เป็นเรื่องที่อาตมาสลดใจที่สุดในชีวิตที่บวชมานะ
ครับ
สลดใจตรงไหนไหม ถ้าพวกสีไหนตรงข้ามว่าเนี่ยเราไม่ว่า แต่เพื่อนพระด้วยกันที่เคยทำงานด้วยกัน
อ๋อ อืม
เป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เดียวกันเนี่ย ว่าอาตมาว่าได้รับ300 ล้าน อาตมาบอกว่าเนี่ยถ้าใครเจอเงิน300 ล้านเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ตามอาตมายกให้หมดเลย
อื
แล้วจะแถมที่มีในบัญชีนี้ให้ด้วย
ม อืมอืม
ปรากฏว่าต่อมาก็ลดนะ
ครับ
เหลือ30 ล้าน
อ๋อ300ลดเหลือ30
เหลือ
ครับอืม
30ต่อมาเหลือ10แล้วก็เงียบหายไป
แล้วตกลงได้ไหมครับ
พระโธ คุณทักษิณเป็นคนให้ง่าย ดูไบให้ง่าย
<laughs> ที่พูดอย่างนี้นี่ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวต้องโอนเงินมาหรืออะไรนะครับแต่ว่าที่กำลังบอกอยู่นี่คือว่าไม่เคยมีเรื่องแบบนี้บางครั้งเวลามีการกล่าวหาอะไรกันนี่ก็เป็นพระนี่ก็มีโอกาสตอบโต้
มันไม่น่าเชื่อว่าเราไม่มีโอกาสตอบโต้ไง
ได้ยากใช่ไหมฮะอืมครับ
แล้วมันมีการปล่อยข่าวทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ
เพื่อนที่สนิทสนิทคุยกันได้เนี่ยนะ
ยังเชื่อเหรอฮะ
เชื่อแล้วคุยกันไม่ได้ด้วย
อืม
เขาใช้คำว่าเห็นแก่เงินแล้วไม่ต้องมาคุยกัน
ปัจจุบันผมมาเร็วเลยว่าเป็นปัจจุบันเสื้อแดงเสื้อเหลือง เข้าวัดไหมครับ
อาตมาคิดว่าช่วงนั้นนะนึกว่าน่ากลัว5 ปี พอเราจะกู้สถานการณ์เนี่ยได้แต่ไม่น่าเชื่อ
ครับ ครับ
2 ปี
อืม
ตอนนี้ พลิกเลยเสื้อเหลืองมาที่วัดเยอะเลย
อืม
เสื้อแดงก็มา
อืมแสดงว่าตอนนี้สถานการณ์ของวัดก็
มันมีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
ผู้หญิงไฮโซเลยนะถือดอกไม้ธูปเทียนมาจากกรุงเทพ 2-3 คน
ครับ
มาถึงกับหลวงพ่ออย่าบาปเอากรรมกับปากนู้นเลยนะด่าหลวงพ่อไว้บานเลยตอนนั้นน่ะ เพราะตอนนั้นฟังความข้างเดียวได้ข้อมูลข้างเดียว
อืม อืม
เนี่ยก็มี
ผมคิดว่าไม่ได้เป็นมุมมองเฉพาะของหลวงพ่อหรือว่าพระพยอมอย่างเดียวจริงๆแล้วยังมีพระอีกหลายรูป
ก็เนี่ยท่านวอเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นพระเสื้อเหลือง
ครับ อืม
ที่จริงอาตมามองดูคุยกับท่านเนี่ยไม่เห็นมีวี่แววว่าท่านจะเอียงเอิงอะไรมากมาย
อืม
ก็คนเราก็อาจจะนึกชอบบางเรื่องบางอย่าง
ครับ
แต่แล้วคนไปตีโจทย์กันไปมา
อืม
มีโดยทำอะไรโพมั่งอะไรมั่ง
อืมทั้งโพ
ก็ว่ากันไป
ทั้งสื่อนะฮะ
ใช่
อืม
ว่ามาว่าไปเลยกลายเป็นเอาสีมาแต้มพระสององค์นี้
อืม
แต่อาตมาก็คุยกับท่านแล้วก็ท่านจันเนี่ย
อืม
สนิทกันมาก
อืม
นั่งฉันอาหารด้วยกันคุยด้วยกัน
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่าเราอยู่คนละข้างแล้วต้องคุยกันไม่ได้ คือพูดง่ายๆว่าถ้าคนมีธรรมะพอสักนิดเดียว ไอ้เรื่องต่างสีมันจะไม่เกิดมาขัดแย้งกันมากมายก็ได้
อืม
นอกจากนั้นกิเลสมันขึ้นมากเกินไป
ครับ
บางคนที่ด่าอาตมาเป็นสัตว์เป็นอะไรเลย
โอ้ อืม
ด่ามาก
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นพันเอก โทรศัพท์มาด่าอย่างนั้นอย่างนั้นอาตมาก็ถามว่านี่ คุณตัดสินว่าอาตมาไม่เป็นพระแล้วเนี่ยด้วยข้อใดในสี่ข้อ
ครับ
ในเขาเรียกปาราชิกสี่เนี่ย
ครับ
หนึ่งเสพเมถุน
ครับ
ทสีกาสองฆ่าคนสามขโมยทรัพย์สี่อวดอุตริอาตมาผิดข้อไหน
ครับ
เขาตะโกนดังลั่นเลยนะ
อืม
ข้อที่ห้าเว้ย
ครับ
ถามว่าอะไรข้อที่ห้ากูเกลียดมึงไง
โอ้โหเป็นข้อพิเศษนะ
แล้วเชื่อไหมไอ้ความเกลียดช่วงนั้นเนี่ยนะ
ครับ
มีคนเผาหนังสือเผาเทป แล้วใส่กล่องห่อมาให้อาตมาเขียนว่า พอกันทีมึงกับกู
อืม
ขนาดนี้เลย
อืม
เวลาความเกลียดความโกรธขึ้นเนี่ย มันสุดขีด เขาเรียกว่าตอนนั้นกระแสใครก็กระแสใคร
ครับ ก็ต้องถือว่าผ่านพ้นบางช่วงออกมา
ใช่
หลวงพ่อท้อแท้ไหมฮะ
ไม่ได้เป็นพระเนี่ยไปนั่งท้อแท้ง่ายนี่มันเสียศักดิ์ศรีเลย อาตมานี่ถ้าช่วงไหมช่วงทีมงานไม่เข้าเนี่ย
ครับ
ไปนั่งเขียนหนังสือได้ 6-7 เล่ม
คือ
ไปปลูกต้นไม้ได้เป็นล้านๆต้น
เห็นไหนหลวงพ่อบอกว่าช่วงปกติเนี่ยหลวงพ่อเองก็แทบจะไม่ค่อยได้บิณฑบาตหลวงพ่อพูดเรื่องบิณฑบาตอยู่ครั้งหนึ่ง
ไม่ค่อยมีเวลาเขียนเลย ใช่
ปกติหลวงพ่อบิณฑบาตเมื่อสมัยแรก
ตอนแรกเนี่ยออกบิณฑบาตเรื่อยเลยเมื่อตอนยังไม่ดังนะ
ๆครับ ครับ
พอดังนี่มานิมนต์ตั้งตี 4 ตี 5ไม่มีเวลาบิณฑบาตเลย
คือไม่มีเวลา
พอเสื้อแดงเข้าวัดเลยไม่ได้บิณฑบาตเลยเลยไม่ได้ไปงาน
อืม
งานเคยมี900งานเหลือไม่ถึง100งาน
ครับ ก็เลยถือโอกาสกลับมา
บิณฑบาตเลย บิณฑบาตปลูกต้นไม้บิณฑบาตปลูกต้นไม้ปฏิบัติทำอะไรของเราไปตามเรื่อง ผลที่สุด แหมกับนึกว่า จังหวะอย่างนี้บางทีนะอย่านึกว่าวิกฤตไม่มีโอกาส
อืม
อย่างที่เขาบอกอะ วิกฤตนี่พลิกให้ดีกลายเป็นโอกาสคือเราเนี่ยมันเลี้ยงคน
ครับ
เป็นพันๆคนเนี่ย
ครับ
เขาผลิตอะไรขึ้นมา
ครับ
ถ้าคนไม่ไปวัดก็ขายไม่ได้ค้างสต็อก
อืม
บางทีก็ร้องไห้ร้องห่มหลวงพ่ออย่าไปหาเรื่องมาให้วัดร้อนอีกเลย
<laughs> คือจริงๆแล้วยังไม่ได้มีเฉพาะหลวงพ่อเรายังมีอีกหลายชีวิตมากเลยที่เกี่ยวข้องกับทางวัดและมูลนิธิ
ใช่ ใช่ใช่ บางทีเนี่ยนึกนะใจนี่นึกอยากจะจัด
อืม
เพราะเราเคยจัดมาทุกปีอ่ะ
อืม
นี่มาเพิ่งเลิกมา 3-4 ปีนี่เอง
สัปดาห์หน้าผมจะมาสอบถามหรือว่าคุยกับหลวงพ่อเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ กิจของสงฆ์หรือไม่ใช่กิจของสงฆ์นะฮะวันนี้ถือว่าเป็นช่วงของพระพยอมขาขึ้นนะครับ หลวงพ่อก่อนเบรกรายการเนี่ยปกติเราจะมีคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะฮะคุณโยมถามมาหลวงพ่อลองดูนะฮะว่าคุณโยมถามมาวันนี้ถามว่าอะไรบ้างเชิญครับ
อยากจะสอบถามพระพยอมว่าการเมืองปัจจุบันนี้ รู้สึกว่า เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวขัดกันไม่รู้จะหาแนวทางที่ไหนให้เขาสมานฉันท์ได้ มีพระธรรมหรือว่าธรรมะข้อไหน ที่ให้มีการปองดองได้บ้าง ขอถามพระพยอมแค่นี้ครับ
คือข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเป็นตัวช่วยปรองดองสำเร็จหยุดการทะเลาะเบาะแว้งไม่สาดร้ายใส่โคลนหรือว่าปองด่าปองร้ายกันต่อไปเนี่ยมีคำเดียว ท่านใช้คำว่าฉันทะ แปลว่า อยากทำเรื่องปรองดองให้มันสำเร็จอยากให้บ้านเมืองมันสงบคือถ้ามีความอยากทำนี่ในความหมายของฉันทะ ซึ่งต่างกับอยากทำเรื่องเฉาสวิงกิ้งอะไรกันเรื่องติดยาเรื่องอะไรที่เป็นข่าวอย่างนั้นไอ้อยากทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของชั่วร้ายกิเลส แต่ถ้าเขาเกิดฉันทะ ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ทั้งต่างสีต่างตรงข้าม เกิดมีความอยากทำเรื่องปรองดองกันจริงๆ ถ้าทุกฝ่ายอยากทำเรื่องนี้ แล้วตัวเสริมที่ทำให้อยากทำหรือตัวช่วยเนี่ย ช่วยตัวช่วยอีกทีหนึ่ง ก็คือตัวเห็น เขาเรียกทิฏฐิ ความเห็นเนี่ยเราต้องมองไปเห็นโทษเห็นภัยว่าคืนทะเลาะกันไม่หยุด ตัวนักการเมืองก็เสื่อมประเทศชาติก็เสื่อมถ้ามองเห็นโทษ ฝ่ายที่ปรองดองไม่ได้แล้วก็ไปเห็นคุณฝ่ายที่ปรองดองได้ ว่ามันจะทำให้เกิดสงบบ้านเมืองดีขึ้นก้าวหน้าขึ้น ถ้าตัวเห็นนี่มันมาแรง มันก็ไปเสริมไอ้ตัวอยากทำให้อยากทำสำเร็จแล้วก็จะมีวิริยะฉันทะจิตตะอะไรมาช่วยกันทำให้อิทธิบาท มีฤทธิ์ทำให้บ้านเมืองยิ่งกว่าพระสยามเทวาธิราชยิ่งกว่าพระพุทธรูปอะไรศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมือง ถ้าฉันทะศักดิ์สิทธิ์เมื่อไหร่
ท่านที่สนใจนะฮะที่จะแสดงความคิดเห็นเข้ามานะฮะหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนใดๆนะฮะเกี่ยวกับวิทยากรหลักของเราก็คือพระคุณเจ้าพระราชธรรมนิเทศนะฮะหรือหลวงพ่อพยอมกัลยาโนเนี่ยสามารถส่งคำถามนะฮะหรือว่าความคิดเห็นนะมายังรายการคนไทยหายจนได้นะครับตามที่อยู่ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ ส่งมาเป็นข้อความหรือว่าคลิปวิดีโอหรือว่า อะไรก็ได้นะฮะหรือจะโทรเข้ามาหรือว่าจะส่งทางอีเมลส่งทางแฟกซ์ทุกวิถีทางที่จะส่งเข้ามาได้ยินดีนะครับทางรายการยินดีที่จะนำความคิดเห็นต่างๆเนี่ยมาออกที่ออกอากาศได้นะฮะจะมาสอบถามและพูดคุยกับพระคุณเจ้าช่วงนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าก่อนนะครับ
เจริญพร
รายการของเรายังไม่จบนะครับ พักสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกับช่วงโลกวันนี้มีไอเดียและปิดท้ายด้วยช่วง ขยายธรรมพุทธทาสโดยพระพยอมสักครู่นะครับ
เรียนที่ไหนดีปริญญาตรีการโรงแรมเนี่ยก็ได้รวบรวมนะคะสถาบันชั้นนำหลายที่เลยนะคะ
ภาษาคนภาษาธรรมนี่เป็นเครื่องมือ เป็นตัวช่วย ที่ทำให้เราแหวกเข้าไปหาธรรมะของจริง คือเป็นภาษาธรรมได้
คนไทย หายจน